กูไม่คบเลยเนี่ยไอ้อ้วอุบาท ไอ้นู่นก็เหมือนเหมือนเลย กูเล่นไปกูไม่คอยเลยนี่อ้วนนี่กูไม่คอยเนี่ยอ้วนเยานู่เนี่ยอ้วนนี่ คนไม่คอยเยานู่นายมาโย คนนั้นตีแล้วคอยเยานู่แล้วนี่โยตายใบนี่อืมจ่าคมจงคนจ่าซักมาปนกู
สีแพรพี่เดชศักดิ์บอกได้ยังบอกแล้วค่ะแต่เจ้าหญิงค่ะหม่อมฉันทำไม่ได้หรอกฉันเกิดที่บ้านดอนตาลฉันอยู่แต่ท้องไร่ท้องนาแต่หม่อมฉันไม่เหมาะสมเหมาะสมนะละครฉากนี้มันไม่ยากหรอกพี่จะช่วย
ต่อไปนี้เธอคือเจ้าหญิงสาริยาและพี่จะเป็นสีแพร
ทำได้หรือเปล่าไม่รู้นะสิได้ได้นะ
เอ๊ะฉันจะบอกเธอพยายามนะน้องก็พี่บอกแล้วว่าเราทำเพื่ออะไร
จ้าเออพี่เธอเป็นคนดีน้องก็เป็นคนสวยค่ะ แล้วต้องทำยังไงบ้างล่ะ
คือตอนแรกนี่ฉันจะเป็นผู้ติดตามเธอนะ
แต่ไม่ต้องกลัวทำมาอย่างเต็มที่นะค่ะ น่ารักจริงๆ
อืมจูบน้องเด็ดท่าแหละพี่ โอมกรดกรดนอตติดจะครูตาแหลก เอ๋นอตจะครูอันจุ่มได้เกียรติ โอมละลุ่ยละลิมนิ่มกินนอตอ่านัว ต่อไปนี้เธอคือสีแพรนั้นเป็นสาริยา
ค่ะ
แน่นอนที่สุดฉันจะสัญญาว่าถ้าฉันแต่งงานกับเจ้าชายแล้วฉันจะให้สีแพรน่ะรับหน้าที่อยู่กับฉันมีเงินเดือนใช้
ค่ะ
พี่เดชศักดิ์เธอด้วยครับผมเป็นมหากรุณาธิคุณมาอย่างไร แต่ถ้าเจ้าชายนั้นหน้าตาดีก็จริงแต่ไม่มีธรรมะฉันจะไม่แต่งงานหรอกเด็ดพ่อทรงอนุญาตนี่เจ้าหญิงกลับนครเหรอจ๊ะ
ไม่
ไม่รู้แต่ว่าฉันจะต้องแต่งงานกับผู้ชายคนอื่น
เจ้าหญิงมีคนรักแล้วเหรอไม่หรอกไม่จะไปแต่งกับใครขอโทษค่ะ ที่ละลาบละล้วงกราบทูล
ไม่เป็นไรหรอกลูกผู้หญิงย่อมถามกันได้
แต่งกับใครเลย ไม่แน่ อาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้
เอาละไม่ปนแล้วล่ะตกแล้วผมนอตกแล้วต้องแมมนี่ติดกูกล่าวอยู่จ้ะ ต้องแมมนี่ติดมึงนะ แต่ต้องปรับนูก็ไม่เชื่อเอ้ย นั้นเราเดินทางกันดีกว่าพระเจ้าค่ะนะเวลามันจวนแล้ว งอจะนำสีแปรกา วัง อันนี้นู่นนี่พี่ตั้งใจ เขาเรียกว่ ปลอบใจว่าพี่รัก น้องสีแพรนี่ตานักหนา ในโอกาสเราจะล้างแค้นแล้วนี่ตองนี้องค์ราชา เราตามพระธิดาก็ปัญจคีรี ยาตีหนึ่งตัดฝ่าตึงอาณาจักร แน่นอนนักเราได้ตึงแล้วนี่จึงกรุงศรี จำสินาแล้วก็องค์ประโยคีตำนาตีสืบเต้า ตอนนั้นหรือก้าวนคร ตอนนั้นน้องก้าวนคร มันจะเป็นเวรกรรมชักพาหรือเทวดาชักนำไม่ทราบ หลังจากที่นายเดชศักดิ์ ได้สมาทานศีลจากองค์พระโยคี ได้มาเจอพระธิดา และความผูกพันมันเกิดขึ้น ไม่ใช่ผูกพันแบบชู้สาวแต่ก็เรียกว่ารักจันมันเกาะกันพระธิดาก็ทรงโปรดปราน หารู้ไม่ว่า นั่นคือเจ้าชายตัวจริง แต่การเดินทางก็มาครั้งนี้มาคนละรูปแบบ เจ้าหญิงสาริยา ปลอมตัวเป็นสีแพร สีแพรเป็นเจ้าหญิงสาริยาหารู้ไม่ว่าบุคคลที่เธอไปดูนั้นพี่ชาย เดชศักดิ์เข้าไปนั้นหารู้ไม่ว่าคนที่เขาอาฆาตแค้นนั่นคือพระราชบิดา ความลับมันจะต้องถูกปิดบังหรือไม่อย่างไรติดตามนิยายต้นบุญหน่อบาปต่อไปครับท่าน ถ้าผมจะขอตัดรายการขั้นรายการความตึงเครียดไว้สักนิด นำพี่น้องมาสังเกตการในนครไผ่สาลีอีกสักครั้ง ตอนนี้มันเหลือเวลาเพียงสามวันแล้ว ที่พี่น้องประชาชนจะลงประชามติแต่ประชาธิปไตย ว่าองค์ราชาไผ่สาลีต่อไปนั้นจะเป็นเจ้าชายเด็ดศักดิ์หรือเจ้าพญาสุรศรีคนนี้ วันนี้เจ้าพญาสุรศรีได้เรียกคนสนิทเข้ามา นั่นคือนายปราบ เขาจะสนทนาหารือกันเรื่องอะไรเป็นความลับเฉพาะ แต่พี่น้องติดตามหาความเข้าใจมาสิครับ โบราณว่าน้ำขึ้นรีบตัก ไอ้ปราบหน้าเมื่อปบลักเรารีบคอ ฉีดยาพอ เรื่องอำนาจเหล่านี้วาสนา อีกสามวันประชาชนเหล่านี้คนตั้งภาระ จะลงมาตีเลือกองค์ราชา ในนครไพศาลี เอามึงไกลจิตประชาชน ตอนนี้หรือคนภายนอก มึงไกลจิตประชาชนแล้วนั้นกับคนภายนอก ในมึงลองบอกเล่าเหตุการณ์ ในยามนี้ ไอ้ปราบ เหลืออีกสามวันแล้วนี่นะ พี่น้องนครไผ่สาลีก็จะลงประชามติว่าข้าหรือเจ้าชายเด็ดศักดิ์กันแน่ ในตอนนี้ยังเป็นตีแน่นอนตีจุดครับ เจ้าปัญญาจุลจีตานไม่ตอนมีตดกันบน คนในนครไปจ้าลีไม่หวาลานนำจากก้าแม่กิ้วนดหรือจะตามตีลาดจดวัดมาอารามพูดกันแต่ว่าเจ้าปัญญาจุลจีจุลจีจุลจี สุรศรีมึงพูดให้มันชัดดิผมตอบไม่ไกลดีแล้วไอ้เด็ดศักดิ์ไม่มีใครสนใจ เงินทองที่กูมอบไปมึงเอาไปซื้อเสียงลำบากจักอีดแล้ววัง พี่น้องประชาชนก็เกี้ยนไปติดไปตามน้นหน้าบ้านว่าก็ไม่ใกล้ติดไม่จืดเที่ยงง่ายไก่ก็ไม่เอากองไว้ก็ไม่เอา ท่านเลียนหน้าเต้จ้อผมเตตังไว้เตหัวป้านว่าเคยมายิบเอาเองในนามของเจ้าปัญญาจุลจี แล้วใครหยิบไปแบบไม่เคยหยิบเลยควนตกใจแตกบ้านแม็ดเฮ้ย เรียนหน้านั่นเลย ไม่รู้ไอ้ร้อยไม่แตกบ้านเกี้ยวอยู่กูง่าเลยไอ้ชัดไหม ไอ้ปราบ กูได้ข่าวว่าเจ้า ชายเด็ดศักดิ์มันหายไปจากนครเลยครับ มันหายไปไหน มันไปคิดทำอะไร มึงอย่าลืมนะไอ้ปราบนะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เราร่วมมือกันมามึงเข้าไปปลงพระชนชีพองค์ราชาโดยการสนับสนุนของกูรวมทั้งองค์ราชินีนั่นไม่ใช่ใครรู้นี่แต่ตานไม่พูด อันนี้ตานเป็นองค์ราชาต่อไปกับพวกเราบายจ้า <laughs> ใช่ไอ้ปราบเอ้ย กูเป็นองค์ราชากูก็ต้องแต่งงานกับนุชรีคนรักของไอ้เด็ดศักดิ์แต่มึงอย่าคิดนะว่ามันจะหลีกเลี่ยงไปพ้นกฎหมายบังคับแน่นอนที่จุด อันในแต่งงานกับเจ้ายิ่งนุชรีแต่อย่าลืมมีจอมเปียกมีจอมปูนแต่ยังไงป้อม มึงได้อยู่แล้ว มึงรู้ไหมว่าไอ้เด็ดศักดิ์มันอยู่ที่ไหนรู้อยู่ที่ไหนไอ้เตนป้าไปใครนะไอ้เตนใครนะไอ้เตน ไอ้เตนไหนไอ้เตน
ไอ้เท่นไหนที่มันอยู่กับไอ้นู่นนุ้ย
ไอ้เท่งนั่นเหรอ
นั่นแหละ
เห็นบอกไอ้เท่น
ว่าต่อยเจี้ยไม่ดีฮะ
เอาอย่างงี้ปรับ มึงเอายาสลบนี้ไป ไปให้ถึงที่พักตอนกลางคืนเอายาสลบนี้ไปให้มันดม แล้วมึงจับเจ้าชายเด็ดศักดิ์มาขังไว้ในคุกมืดมึงรู้ใช่ไหม
รู้ก็แล้ว
เจ้าชายเด็ดศักดิ์ไม่ได้สวมมงกุฎกูจะได้รับการเลือกไม่ได้รับการเลือกมงกุฎต้องเป็นของกู แต่มันนั่นเรียบร้อยครับผมไปคืนนี้เอาเดินทาง อย่าช้าก็รับ
เบอร์เกินนี้จักนิด
เอาไหนมึงบอกว่าซื้อเสียงไม่ได้
อ๋อเออเจ็ดหมดอย่างแล้วมั้งกูกันนั้นลาก้อนกับมือใหม่ไม้เดือนนี้
ดีใจหนักนี้มาพักโรกาส คงมีพลาดคงมีปิติกูคิดมุ่งหมาย แผนการแยบยนนี่คือปนอันตรายอจะตั้งนิยาย คุณพลคนสำคัญ อ๋อน้องคนสำคัญ มันเป็นธรรมดาพี่น้องครับ มีมืดมีสว่างมีทางรถมันต้องมีทางเรือ มีคนดีมันย่อมมีคนชั่วธรรมะกับอธรรมมันคลุกเคล้ากันอยู่อย่างนี้ เมื่อไรธรรมะลดหย่อนเมื่อนั้นความเดือดร้อนก็เกิดเมื่อความเดือดร้อนเกิดธรรมะก็ต้องเข้ามาระงับ แผนการของเจ้าพระยาสุรศรีแยบยลที่ประชาชนทั่วไปคาดคิดไม่ถึงณสถานที่ป่าลึก ตรงนี้ก็เรียกกันว่าป่าสันติธรรม เจ้าชายเด็ดศักดิ์หนูนุ้ยมาพักเพื่อความสงบในดวงใจ เป็นเวลาสามอาทิตย์แล้ว แต่เจ้าชายเด็ดศักดิ์นั้นตระหนักแก่พระทัยแล้วว่าความทุกข์มนุษย์มันอยู่ที่จิตใจไม่ใช่อยู่ในสถานที่ พยายามข่มความรู้สึก แต่ก็ไม่ไหวที่จะต้องมารับสั่งปรารภกับหนุยและเท่ง ขณะนี้พระองค์จะรับสั่งถึงเรื่องอะไรต่อมีอะไรติดตามมาเลยครับท่าน
มันเกิดร้อนรนตนมีติดนี่หนุ่ยนี่ชีวิตเรา งอเหมือนไฟเผาในดวงจิต น่าว่าจะมีปริศนา สามาติด ที่เราพลัดพรากจากปาราวังนองยานุจรี งอปานจานีของกังวล งอรือเนื้อตองนางรองอาย อันนี้นู่นนี่เมื่อใจ อารือเนื้อตองนางร้องไห้หนุ่ยหน้าเมื่อใจอาย เพราะน้องนางจอมตรูนี่เธอไม่รู้เหตุผล เรามาอยู่ในปนาปากังวล แกล้งหน้ามนเราจะฆ่าตัวตายเมื่อใจไม่มี เออนุ้ย เราทำอะไรนี่มันผิดพลาดแล้วล่ะนุ้ย ผิดพลาดเพื่อครับ นุจรีพี่จอมเปียกพี่จอมปูนไม่ได้รู้เลยว่าเรามาอยู่ที่นี่ คราวนี้คนเราคนรักจากไปโดยไม่รู้ร่องรอยนี่เมื่อคืนผมฝันเห็นเธอแล้วก็อยากจะกลับจิตใจมันร้อนรน
นี่เพราะไอ้เตงเพราะมึงไง ถ้าบอกจะกีดมันคือกูเกี้ยนหลบใต้จดไม้มาเอาจนไม่มีได้ตังค์
โยห้ามคลั่นโยมาโฮเลย
มันเอากูได้
อ่ะ เจ้าใจเด็ดสักพระองค์ที่เคารพกับคนเราเนี่ยให้มีความยึดมั่นทั้งมั่นเหลือเวลาอีกสามวันเลยครับ สามวันครับสามวันนี้เจ้าชายจะหนาเด็ดครับ ผมไม่เคยอยู่เปล่าผมไปหาลูกไหว้ผมไปหาลูกกำผมจะต้องถามพี่น้องชาวบ้าน ว่าเขาจะให้เจ้าชายเด็ดศักดิ์หรือเจ้าพญาสุรสี ผลปรากฏผลปรากฏเจ้าชายได้แน่สามวัน เจ้าพระคุณขอให้ข้ามีโอกาส ข้าจะอภิบาลคนดีข้าจะทำลายกำจัดคนชั่วให้หมดเออฮันแหละ คราวนี้เราก็ได้ไปพบอีต้มเปียกต้มปูน
อ่ะว่าไงไปพบกูไอ้ต้มเปียกกูเปื่อนใส่แกงอยู่แล้ว แล้วไปตึงเลื่อยลูกในแล้วไรเลย
คนเราไอ้หนุ่ยเออคนรักมันคว้ากันไว้ที่น้ำใจ ฉันคิดถึงแต่เสด็จพ่อเสด็จแม่ครับความคิดถึงนี้ถ้าเราทำให้เป็นทุกข์มันเราความคิดถึงเราทำให้สงบในจิตใจเราทำหมาข้าวคม
เท่งนี้เป็นคนฉลาด ผมผมผมหัวเราะดัง
เลยเท่งครับ ยุทธเจ้าใจไม่บายใจนี่กูแล้วไม่ใจเรื่องเลยก็ว่าแล้วนุกหมามันตุกหมาแล้วกูก็ตาแม่งปรับปรับปรับจะไม่ไม่รุมปันปลื้นกว่าป้าย
ไปจ้ะเออ ไม่กว่านั้นไปจ้ะไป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 กับแม่งกว่านั้นกับอูตูปืดมาแล้ว บรรจมนะครับเจ้าชาย
นุ้ย นี่เราอยู่ที่ไหนกันล่ะนุ้ย
โอ้ปันคือแล้วรู้ว่าแม่ชื่อมาล่ามากกันแล้ว บรรจมกับบรรจม
งอเหมือนดังมีลางไรเหล่านี้มาที่เจ้าชาย หารู้ไหมว่าเหตุการณ์มันจะผ่านไปแบบไหน ตั้งตั้งที่ว่ารอแต่มีความสุขในพระทัย ตัดสินใจปริมพรับ ที่รับอยู่กลางพนา โบราณว่าลางสังหรณ์นี้เราคิด เทวดามักมีนิมิตให้มีปริศนา ขณะนี้เจ้าชายอยู่ใต้ป่าจะข้างกาเจ้าชาย ตอนนานาว่าใครจะมีภัย หรือใครมีภัย